เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Luckin Coins
สวัสดีมากครับกล่าวสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาสอนเทคนิคในส่วนของการเล่นยังไงนะครับในส่วนของการเล่นเกมรับให้เหนียวแน่นนะครับผมอ่ะมีทักษะอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวจะบอกในคลิปนี้เลยนะครับการเล่นเกมรับที่ดีไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากเลยนะครับเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ และก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะครับที่เราควรที่จะทำได้นะครับอ่าปัจจัยหลักเลยที่เราจะชนะคู่แข่งได้นะครับก็มาจากเกมรับนั่นแหละนะครับผมอ่าต่อให้เราจะยิงคมแค่ไหนแต่ว่าถ้าเกมรับเราไม่ดีเราก็รั่วแพ้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็อ่า อันนี้เป็นแผนหลังสามนะนะครับอันนี้เล่นให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับอ่าอาจจะไม่ได้เล่นทุกแมตช์นะแต่ว่า ใครที่เล่นนะครับอ่าไม่ว่าจะสไตล์ไหนนะครับให้ใช้แผนที่เราถนัดนะครับไม่ว่าจะเป็นหลังสามหลังสี่ก็ตามนะครับผมอ่า อ่าเทคนิคเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ได้กับทุกแผนนะครับผมในส่วนของการเล่นนะนะครับอันนี้ยูชแนลก็จัดตัวตามที่มีใน ไอ ดี นะทุกคนถ้าอ่าทุกคนถ้ามีนักเตะตัวไหนที่ดีๆก็ใส่ลงไปนะครับในทีมของเรานั่นเองนะครับอ่า อันนี้ก็ค้นหานักเตะที่พอที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับผมก็เอาไปเปลี่ยนเกมอะไรแบบนี้นะครับก็ใส่ไปด้วยนะครับผมในทีมไม่ใช่ว่าใส่แต่กองหลังนะครับก็ใส่ให้มันตรงตามตำแหน่งด้วยนะครับอ่าการเล่นอะไรต่างๆมันจะได้แบบ smooth แล้วก็สมดุลกันในเกมนะครับในทีมของเรานั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวในคลิปนี้พี่แนวจะอ่า พูดในส่วนของการเล่นเกมรับว่าเล่นประมาณไหนนะครับการดึงตัวนักเตะการเข้าสกัดนะครับการใช้ตัวนักเตะในการเล่นอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวดูกันในคลิปนี้เลยละกันนะครับโอเคอ่ะ มา ตอนนี้ก็เจอคู่แข่งแล้วนะนะครับอ่ะ อันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะเล่นให้เรากดดูในส่วนของความฟิตของนักเตะก่อนนะครับถ้าตัวไหนไม่ฟิตนะครับหรือว่าหัวตกให้เปลี่ยนเลยนะครับอย่าเอาลงนะครับเสี่ยงนะครับถ้าเอาลงแล้วมัน เล่นไม่ดีเนี่ยอันนั้นคือผลเสียกับเราเลยเพราะมันเป็นกองหลังนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับอ่าการจัดการไม่ได้มีเยอะอะไรมากมายนะครับคือให้เราเล่นประมาณอ่าตัวไหนไม่ฟิตก็อ่าถอดออกนะครับแต่ว่าให้เปลี่ยนตัวที่ไว้ใจได้ลงไปนะครับโอเคมามาดูเกมรับจังหวะนี้ครับ ให้มา ตัดมาจังหวะนี้โดนแซะไปคู่แข่งบีบมาครับบีบมาเราจะดึงกองกลางตัวรับลงมานะครับผมอ่าแล้วตัดมาจังหวะนี้จังหวะนี้หลุดนะครับผมโอ้โห จังหวะนี้สุดจะทนนะครับสุดจะทนเนี่ยมันจะมีจังหวะที่เราสกัดไม่ได้เหมือนกันนะครับอ่าจังหวะนี้ให้เขาไปก่อนนะครับให้เขาไปก่อนอ่า มาใหม่ครับมาใหม่จังหวะนี้ นี่ครับวิ่งคู่กันมาแล้วพยายามเบียดนะครับผมอ่ากดกระแทกสองครั้งก็คือกดฝั่งซ้ายสองครั้งนะครับผมมันจะเป็นการกระแทกคู่แข่งนะครับอ่าจังหวะนี้ให้เราวิ่งหน้าตั้งลงไปนะครับเพื่อที่จะกันคู่แข่งวิ่งสวนทางมานะครับนี่เห็นไหมวิ่งไปดักนะครับวิ่งไปดักจังหวะนี้หลุดมาแล้วบังคับตัวมาให้นักเตะเขาที่จะยิงมาอีกฝั่งหนึ่งโดนตัวนักเตะของเรานะครับจังหวะเมื่อสักครู่นะนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่เราบล็อกไม่ได้แล้วแต่ว่าเราไปกันลูกยิงเอานะครับแล้วจังหวะนี้เปิดมาข้างในกดโขกได้เลยนะครับอ่าตัวที่เป็นกองกลางอ่ากองหลังนะครับผมตัวที่อยู่ด้านในให้เรากดมงเลยนะครับก็คือกดด้านซ้ายสองครั้งให้มันเคลียร์บอลนั่นเองนะครับผมอ่าจังหวะนี้ก็ช่วยกันบีบออกมานะครับ แล้วยกมาจังหวะนี้ครับนี่ครับจังหวะนี้ตัดมาครับมาเกเลเล่อ่าขึ้นอยู่กับตัวนักเตะด้วยนะครับในส่วนของการเล่นเกมรับนะครับตัวไหนที่รั่วๆอย่าเอาลงนะครับเพราะว่ามันจะไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะครับอ่าสังเกตว่าเราเล่นเข้ากับตัวไหนมั่งนั่นเองนะครับผมในส่วนของการเล่นนะนะครับตัวไหนที่เล่นไม่เข้าอย่าเอาลงนะครับอย่าฝืนลงอยู่นั่นนะครับผมยิ่งเล่นยิ่งเสียนะครับผมถ้าเล่นแบบนั้นอ่า มาจังหวะนี้ได้สวนบ้างจังหวะนี้ไม่มีอะไร มาใหม่ครับอันนี้เราจะไม่ได้ตัดในส่วนของการยิงของเรานะครับเราจะให้เน้นให้ดูเกมรับเลยนะครับอ่าอันนี้ก็กันไม่ได้แต่ว่าก็ยังเซฟได้นะครับผมในส่วนของแมตช์นี้นะอ่า เราก็เปิดเกมขึ้นไปนะครับเปิดเกมทำเกมขึ้นไปนะครับอ่า เกมขึ้นมาจังหวะนี้ อ่าเป็นจังหวะที่เราได้สวนบ้างแต่ว่าไม่มีอะไรนะครับ อ่าเกมนี้เราไม่ได้แพ้นะครับผมอ่าเราชนะนะครับผมอ่าแม้ว่าเราจะโดนยิงก่อนนะครับแต่ว่าเราไม่แพ้นะทุกคนอ่า โอเคอันนี้ก็เป็นการเล่นเกมรับประมาณนึงนะครับผมในแมตช์แรกนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาต่อกันในแมตช์หลังนะครับผมอ่าโอกาสยิงเขาก็ไม่ได้เยอะนะนะครับสามต่อสองนะครับส่วนเราสี่ต่อสองนะครับได้มาสองประตูครับอ่าอันนี้ก็เป็นจังหวะหลุดที่อ่ามิลิเตลได้เข้าไปยิงนั่นเองนะครับอ่าส่วนฝั่งเราก็เป็นเนโต้สองครั้งครับอ่ามาดูแมตช์นี้ครับจะเห็นได้ชัดว่าคู่แข่งเนี่ยจะขึ้นบอลยากนะครับแล้วเราพยายามดึงตัวนักเตะเรามาดักเห็นไหมนะครับคือเราดักปุ๊บเนี่ยเขาจะเสียบอลทันทีแล้วเราจะได้สวนเลยนั่นเองนะครับ อ่า ดักมาจังหวะนี้เขาดักได้เหมือนกัน แล้วมาจังหวะนี้มาใหม่ครับมาใหม่นี่ครับเห็นไหมกระแทกไปครับเขาหมดโอกาสเลยนะครับผมถ้าเรากระแทกได้นะครับอ่ามันก็มีจังหวะที่เข้าได้แล้วก็เข้าไม่ได้นะครับแต่ว่าพยายามว่า อ่าค่อยๆเข้าบอลนะครับอย่าเข้าพรวดจนเกินไปนะครับอ่าดูจังหวะนี้ครับจังหวะนี้มาจังหวะนี้นี่ครับรอดักนะครับผมเขาจะ stunning เราดักเลยครับอ่าไปครับเมสซี่ เมสซี่จังหวะนี้ ตามทางครับไม่มีอะไรมาใหม่ครับคู่แข่งเนี่ยบุกอย่างกระหน่ำเลยนะครับดิวิชั่นที่แบบสูงๆนะครับผมอ่าคือแบบแต่ละคนก็มีเทคนิคการเข้าทำเกมแบบโอ้โหเรียกได้ว่าจี๊ดจ๊าดนะครับผมในส่วนของการ เล่นเกมรุกของแต่ละคนนะครับแต่ว่าเราก็ต้องดักดักบอลของเขาให้ดีนะครับผมอ่าถ้าเราอยากเล่นเกมรับให้ดีอ่ามาจังหวะนี้ครับโฟเดนโฟเดนตัดเข้ามานี่ครับชะลอครับอ่าบางทีก็ปล่อย speed ด้วยก็ได้นะครับผมแล้วก็ค่อยๆดักบอลนะครับอย่าแตะ speed มากจนเกินไปนะครับจะทำให้เราเนี่ยเลยนะครับผมวิ่งเลยนั่นเองหรือว่าเข้าไม่ถึงบอลนั่นเองนะครับผมอ่ามาจังหวะนี้โดนตัดมา อ่าเราก็พยายามที่จะคุมแดนนะครับอ่าจังหวะนี้เห็นไหมมากิเลเล่จะวิ่งลงนะครับวิ่งหน้าตั้งลงนั่นเองอ่าเพื่อที่จะมาดักบอลรอเพื่อนนั่นเองนะครับอ่า เราจะไม่เข้าพรวดเลยนะครับผมสังเกตเลยว่าเราจะค่อยๆเข้าบอลนะครับผมอ่าไม่ได้แบบวิ่งเข้าไปบีบตัวนักเตะของเขานะครับผมคือการเล่นเกมรับให้ดีก็คือพยายามอ่านเกมให้ออกนะครับแล้วก็ดักทางให้ได้นั่นเองนะครับอ่า เอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ดูนะครับผมนี่ อ่ามาจังหวะนี้ครับลุยขึ้นมานี่ครับดักรอแล้วนะครับจ่ายเข้ามาจังหวะนี้ถึงมากิเลเล่คืนอ่าการจ่ายจ่ายบอลก็อย่าเพิ่งเร่งจนเกินไปนะครับถ้ามีมีตัวว่างก็คืนหลังตัวที่ว่างนะครับผมอ่า ไม่ต้องแบบ จ่ายอย่างเดียวนะถ้าจ่ายอย่างเดียวโอกาสที่เราจะเสียง่ายก็มีเหมือนกันนี่ครับตัดมาจังหวะนี้พยายามถ้าเขาจะหักไปอีกทางหนึ่งแล้วก็พยายามตัดนั่นเองนะครับผมอ่าพยายามตัดสวนนะครับถ้าสมมติว่าเมสซี่ถนัดซ้ายนะครับผมอ่าเราถ้าเมสซี่จะยิงอะไรแบบนี้เราก็วิ่งไปบล็อกฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับอ่าเพื่อที่ว่าเขาจะหักเข้าซ้ายอยู่แล้วเพราะว่านักเตะเขามันถนัดซ้ายนั่นเองนะครับผมอ่าจะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับผมในส่วนของการเล่นกองหลังที่แบบช่วยให้มันเล่นเกมรับได้ดีขึ้นนะครับอ่าจังหวะนี้นี่ครับรอดักเห็นไหมคู่แข่งจะขึ้นเกมกับเรายากแน่นะครับถ้าเราเล่นแบบนี้นะครับผมอ่าแล้วเราก็จะมีโอกาสสวนเรื่อยๆเพราะว่าเราดักบอลได้นั่นเองนะครับอ่าแมตช์นี้ก็ไม่แพ้นะครับผมได้มาหนึ่งลูกนะครับอ่าคู่แข่งก็ไม่ได้มีโอกาสที่แบบเข้าทำแบบจะแจ้งเลยในแมตช์ที่สองนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนยังไงก็ไปทดลองกันดูแล้วกันนะครับการบังคับนักเตะก็พยายามบังคับประมาณนี้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็มาเจอใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้น่าจะเป็นในส่วนของการรีวิวแผนครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม